เงาใจจบแล้ว
ค่ะก็เงาใจจบก็ปิดกล้องเรื่องสัญญาแค้นแสนรักพอดี แต่ว่าตอนนี้กำลังถ่ายเรื่องรักซ่อนแค้นหรือ I Love to Kill เป็นเวอร์ชันไทยอยู่ค่ะ
ถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
น่าจะประมาณ 30% ค่ะ
เรื่องนี้ประกบกับใครยังไง
เรื่องนี้ก็เล่นกับนิวชัยพลภูพาสค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ เรียกว่าเป็นพระนางกัน คือจริง ๆ แล้วนิวเนี่ยเจอกันเรื่องแรกเลยก็แก้วล้อมเพชรเลยคือเกิดมาพร้อมๆกัน แล้วก็มาเจอเรื่องนี้ค่ะ
เป็นไงเคมีลงตัวไหมคะ
ก็โอเคนะคะ ก็เหมือนเริ่มคลำๆทางกัน <laughs> เข้าเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้แบบถ่ายละครเยอะแบบก็เลยไม่ค่อยได้เห็นหน้าตาวิวเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะ ก็เจอได้ตามกองละครนะคะ ฝังตัวอยู่ในนั้น
คือคิวมันไม่ได้เลย
คือเหมือนคิวตอนนี้ละครเขาจะเป็น จันทร์อังคารพุธหมดเลย แล้วก็ส่วนมากอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่ติดต่อเราก็โชคร้ายพอดี <laughs> ไปอยู่คิวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบ่งไปถ่ายแบบ หรือว่าเหมือนจะมีวันเรียน acting ของหม่อมน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลาย ๆ อย่างที่ต้องเรียนต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ว่าง
เยอะไหมครับเยอะไหมแบบว่าที่เราบอกปฏิเสธไปที่แบบคิวมันชนกันค่ะ
ก็มีบ้างค่ะ แต่หนูก็เรื่อยๆ ไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าส่วนมากคือเทเวลาไปกับละครมากกว่าค่ะ
อย่างนี้รายได้หายไปเยอะไหมวิว
รายได้เหรอคะจริงๆ รายได้คือเรียกว่าได้กับละครส่วนมากไม่ได้ว่าเราจะมีอีเวนต์อะไรเยอะค่ะ ก็ถ้ามีละครก็มีอีเวนต์ซึ่งแบบตอนนี้ละครก็กำลังถ่ายทำยังไม่ได้ on air ก็รอช่วง on air อะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยมองว่า ตอนนี้มีกี่เรื่อง
ตอนนี้คือมีเรื่องหนึ่งก่อนค่ะเรื่องกับนิวแต่ว่าจะมีอีกละครหนึ่งคือพี่ออมพิยดาเป็นผู้จัด ค่ะ แล้วก็กำลังจะ fitting เร็วๆนี้ค่ะ
ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรใช่ไหม
ยังค่ะ แต่ก็เห็นเปิดเผยเป็น
พี่ตุ้ย
เหมือนดาราเป็นพระเอกเป็นพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ค่ะ
มีพี่ตุ้ยด้วย
ใช่ใช่
งานเยอะแบบนี้แล้วเรื่องความรักนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ เรื่อยๆ
ไม่มีหนุ่มคุยอะไรเลยวิว
ก็ ไม่มีอะไรมีเป็นเพื่อนเพื่อนกันไป ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตค่ะ
ก็มีคนคุยคุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเข้าใจไหมคะทำงานเยอะแบบ7
ค่ะ
วันขนาดนี้
ก็เข้าใจก็ต่างคนต่างทำงานไม่อะไรค่ะ
แสดงว่าตอนนี้มีแล้ว
คือจริงๆเป็นยังไม่ได้มีเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
เป็นคนในคนนอกวงการคะ
ก็
เออ
แต่ว่า คิดนานแต่ว่าเป็นคนใด
เออ
เปล่าเพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรที่สรุปเหมือนให้พวกพี่ๆได้ ก็เลยยังไม่ได้พูดอะไรดีกว่าค่ะ
คุยกันได้เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่เป็นเพื่อนเพื่อนกันไปเลยยังไม่บอกเวลาอะไรดีกว่าไม่มีอะไรคือเดี๋ยวเป็นมีอนาคตก็จะได้เห็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มี
ตามไอจีอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ก็ดูได้ครับจะมีแต่พวกอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบแย้มๆมาเม้นๆอะไรอย่างงี้เลยเหรอ
ไม่ได้มีอะไรค่ะ ยังเป็นเพื่อนเพื่อนกันส่วนมากยังไม่ได้
คนนี้ที่ถูกใจโดนใจเราตรงไหนบ้าง
ก็ยังก็เป็นเพื่อนปกติค่ะก็แค่คุยกันได้สบายใจ
เขาแบบเดินหน้าจีบเต็มที่ไหมหรือว่าแค่คุยแบบเป็นเพื่อนปกติ
เป็นเพื่อนค่ะ
แต่มันก็มีสิทธิ์ลุ้นแบบพัฒนาใช่ไหม
ก็อันนั้นก็ยังอนาคตอีกค่ะ
เรียกว่าเพื่อนสนิทได้ไหมคะ
ก็สนิทค่ะ
สนิทที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็ดูข่าวอื่นๆต่อไปไม่ได้มีอะไร
สำหรับคนเข้ามาใหม่สำหรับวิวต้องสกรีนหรือตั้งกฎเกณฑ์อะไรเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมเหมือนแบบที่ผ่านมาเราก็แบบ
ก็ไม่ได้มีคือเราก็เอาประสบการณ์เหมือนตามความเติบโตของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้มีใครเราก็เหมือนทำงานไปก่อนมันก็เลยยังไม่ได้มีว่าเอ้ยต้องสแกนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องระยะเวลาล่ะคะอีกนานไหมคะจะเลื่อนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนอะไรแบบ
อันนี้เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเมื่อก่อนเราก็จะมีข่าวเช้าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบดูแบบ
เงียบๆลง
นิ่งขึ้นเออ
คือถึงจะบอกว่าเงียบแต่เราก็สบายใจนะหนูว่าเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วค่ะก็มันจะได้แบบเหมือนที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกว่าอยากให้โฟกัสเรื่องละครซึ่งแบบพอเราไม่มีเรื่องข่าวที่มันแรงๆอ่ะเขาจะได้มาสนใจว่าหนูมีละครอะไรอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ทำให้เราไม่กล้าเปิดเหมือนแต่ก่อน
คือจริงไม่ได้ปิดหรืออะไรเลยค่ะแต่ว่าถ้าแน่ใจเดี๋ยวมันก็เห็นเองเราคงไม่ต้องมาพูดว่าแบบเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนผู้ใหญ่เขาสั่งด้วยใช่ไหมคะเรื่อง
ไม่มีค่ะผู้ใหญ่ไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรเลยค่ะ
มีแบบไปไหนมาไหนอะไรอย่างงี้ไหม
ปกติธรรมดาเลย
เดี๋ยวค่อยแอบลุ้นๆดูอะไรอย่างงี้เนอะ
<laughs> ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ปาราปาปารัสเซีย
ไม่ถูกเลยทีเนี้ย